เข้าสู่ช่วงข่าวสังคม Social News แล้วค่ะ ไปดูกันว่ามีอะไรเกิดขึ้นในรอบสัปดาห์ ซึ่งจริงๆ ฤดูนี้เป็นฤดูกาลของซัมเมอร์นะคะ เพราะฉะนั้นแฟชั่นโชว์ชุดว่ายน้ำแฟชั่นโชว์ชุดชั้นในเซ็กซี่จะออกมาเยอะมากเลยทีเดียว แต่ว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาอากาศค่อนข้างเย็นค่ะ แต่ยังไงก็ตามค่ะ ศูนย์การค้า River City ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ซึ่งเพิ่งจะเสียเงิน renovate ใหม่ทั้งห้างค่ะ สามร้อย ล้านบาทก็จัดแฟชั่นโชว์ ท้าลมร้อน ซึ่งปรากฏว่ามีลมหนาวเข้ามาแทรกเราไปชมกันค่ะ
หลังปรับโฉมศูนย์การค้าใหม่ให้มีความทันสมัยมากขึ้น ล่าสุด River City เดินหน้ารุกตลาดอย่างต่อเนื่อง หวังเพิ่มมูลค่าทางการตลาด และให้ศูนย์การค้าเป็นที่รู้จักมากขึ้น จึงชูแคมเปญ Summer Splash Beach Essential ต้อนรับซัมเมอร์พร้อมเอาใจคนรักทะเล ในงานนี้มีเซเลบริตี้มากมาย ร่วมสร้างสีสันแลกเปลี่ยน เคล็ดลับต้อนรับหน้าร้อนตามสไตล์ของตัวเอง รวมทั้งยังมีการขายแพ็กเกจท่องเที่ยวในราคาพิเศษ ชุดว่ายน้ำ และกิจกรรมต่างๆอีกมากมาย และไฮไลท์สำคัญของงานคือ การเดินแฟชั่นโชว์ชุดว่ายน้ำแบรนด์ดัง ภูเก็ตเมอร์เมดและไทรอัมนำโดยนางแบบสุดเซ็กซี่ โอเดต เฮนเดรีย แจ็คโคมิน และเซเลบริตี้สาวสวย คุณหนึ่งวชินีไกรฤกษ์
หน้าร้อนนี่ปกติจะชอบไปทะเลที่สามารถเล่น surfboard ได้นะคะ อย่างไปภูเก็ตใกล้ๆบ้านเรานี่เองไม่ต้องไปไหนไกล แล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วย
ชอบไปพัทยาค่ะ เพราะว่าใกล้ดีแล้วก็มีทะเล แล้วก็ได้เล่นเจ็ตสกี <laughs> น้องสาวก็อยู่ที่พัทยา แล้วก็เคยอยู่ที่พัทยา
และหากคุณผู้ชมยังนึกไม่ออกว่าช่วงฤดูร้อนนี้จะทำอะไรก็ไม่ควรพลาดงาน Summer Splash ที่จะจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้ค่ะ
เนื่องจากบ้านเรานั้นเป็นเมืองที่มีการท่องเที่ยวเป็นสินค้าขึ้นหน้าขึ้นตานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ขึ้นชื่อค่ะในเรื่องที่มีโรงแรมที่ดีมีร้านอาหารและบาร์ที่ดี ล่าสุดมีการจัดงาน Thailand International Restaurant and Bar สองพันสิบเอ็ด เราไปดูกันค่ะว่าที่ไหนที่โดนใจค่ะ
ร่วมสัมผัสความยิ่งใหญ่เป็นครั้งที่สอง กับงานแสดงสินค้านานาชาติด้านโรงแรม ร้านอาหาร และบาร์ ที่รวมพลังสนับสนุนธุรกิจด้านอาหาร โดยงานนี้มี Impact Exhibition Management และนิตยสาร Thailand Restaurant News เป็นแม่งานใหญ่ จัดแถลงข่าวเตรียมความพร้อมของงาน Thailand International Restaurant and Bar สองพันสิบเอ็ด หรือ อาร์ แอนด์ บี สองพันสิบเอ็ด ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ในแง่ของการทำธุรกิจในปัจจุบันนี้เนี่ยจำเป็นต้องมีมาตรฐานนะคะซึ่ง มาตรฐานในปัจจุบันนี้เนี่ยเราคงจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของทั้งทฤษฎี แล้วก็ภาคปฏิบัติในแง่ของการเวิร์กช็อปเพื่อที่จะเพิ่ม skill เพิ่มทักษะให้กับธุรกิจของตนเองนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยจึงอยากจะให้กับทางผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องได้มีเวทีหนึ่งในการที่จะเข้ามาเรียนรู้เข้ามาอัปเดตในเรื่องของข้อมูลข่าวสารต่างๆ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นส่วนที่สำคัญค่ะในการที่จัดงานนะคะ
นี่ในส่วนของธุรกิจของอาหารและเครื่องดื่มนะคะไม่ว่าท่านเนี่ยอยู่ในวงการนี้แล้วหรือว่าต้องการที่จะเข้าสู่วงการเนี่ยงานนี้เนี่ยก็จะเป็นเวทีที่ทุกท่านนี้ที่เข้ามาในงานเนี่ยนะคะสามารถที่จะเลือกซื้อเรื่องของสินค้านะคะที่เหมาะสมนะคะสินค้าที่มีในงานเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่สินค้าที่ อยู่ตั้งแต่ในครัวนะคะจนออกมาจนถึงบนโต๊ะอาหารนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าครบครันสำหรับคนที่อยู่ในวงการ
ซึ่งงานในครั้งนี้มีหน่วยงานทั้งทางภาครัฐและเอกชน ร่วมสนับสนุนผู้ประกอบการร้านอาหารและเครื่องดื่มที่ได้รับผลกระทบจากภาวะต้นทุนที่เพิ่มขึ้น ภายใต้แรงกดดันด้านเศรษฐกิจที่แปรผัน เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งและยกระดับความเป็นมืออาชีพ ให้กับวงการร้านอาหารและเครื่องดื่ม พร้อมทั้งตอกย้ำจุดแข็งการแสดงสินค้า เฉพาะกลุ่มธุรกิจร้านอาหาร บาร์ การจัดเลี้ยง รวมไปถึงการบริการระดับนานาชาติ
ก็ผมมองว่าปีนี้เนี่ยนะฮะในช่วงของปีนี้เนี่ยวงการ food service หรือโรงแรมร้านอาหารเนี่ยกลับมา ดีขึ้นนะฮะหลังจากที่ผ่านวิกฤตต่างๆมาในปีที่แล้ว
งาน อาร์ แอนด์ บี นั้นนะครับก็เป็นงานหนึ่งที่ทางผู้ประกอบการร้านอาหารแล้วก็โรงแรมต่างๆนะครับก็จะมารวมตัวกันค่อนข้างเยอะแล้วก็ ในขณะเดียวกันเนี่ยสินค้าของเราก็มีสินค้าที่อยู่ในช่องทางที่เรียกว่า Food Service อยู่มากมายหลายอย่าง นะครับซึ่งตรงนี้ก็เราคิดว่าเป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้เจอกันแล้วก็ เพื่อจะมาตอบสนองเจตนารมณ์ของเรานะครับว่า เราอยากจะดูแล ลูกค้าในส่วนที่เป็น Food Service
มาถึงข่าวคราวของการประกวดหนังสั้นค่ะ ใครสนใจต้องติดตามข่าวนี้นะคะ เพราะว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.ร่วมกับกรุงเทพมหานคร และก็บริษัท Post Publishing จำกัดนะคะ จัดประกวดหนังสั้นในคอนเซปต์ที่เกี่ยวข้องกับหมายเลขเก้าค่ะ โดยใช้คอนเซปต์ว่าจากนี้ไปเลขเก้าจะเปลี่ยนชีวิตคุณ ใครสนใจไปดูรายละเอียดกันค่ะ
โอกาสดีๆมาถึงแล้ว สำหรับคนที่รักการทำหนังง่ายๆ ในเวลา เก้า นาที ด้วยการถ่ายทอดเรื่องราวไอเดียแปลกใหม่ รูปแบบหรือวิธีการนำเสนอใดก็ได้ และมีหมายเลข เก้า กับคอนเซปต์จากนี้ไปเลข เก้า จะเปลี่ยนชีวิตคุณ ชิงรางวัลมูลค่ากว่า สามแสน บาท สำหรับงานมหกรรมประกวดหนังสั้น บางกอกโพสต์ ไนน์ ฟิล์มเฟส สองพันสิบเอ็ด ครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี ที่บริษัท Post Publishing จำกัดมหาชน ร่วมกับกรุงเทพมหานคร และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยพร้อมทั้งพันธมิตรยักษ์ใหญ่แห่งวงการต่างๆ จัดขึ้น มีการเปิดตัวโครงการอย่างเป็นทางการไปเมื่อเร็วๆนี้ ที่หอศิลป์วัฒนธรรมแห่งกรุงเทพ โดยการคัดเลือกผลงานนั้น จะมีทีมงานทางนายฟิล์มเฟส ร่วมกับมูลนิธิหนังไทย ทำการคัดเลือกและประกาศผลงานที่ผ่านเข้ารอบ เก้า เรื่องสุดท้าย ในวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพัน พันห้าร้อยห้าสิบสี่ และจะมีการประกาศผลงานที่ชนะเลิศในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และคัดเลือกโดยคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจากวงการภาพยนตร์ถึง ห้า ท่าน ซึ่งรางวัลมีมูลค่ารวมกว่า สามแสน บาท ผู้ที่สนใจสามารถดาวน์โหลดใบสมัครพร้อมส่งผลงานหนังสั้นตั้งแต่วันนี้ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่